เอ๊ะผมได้นะถังน้ำมันมาแล้ว คือผมไม่รู้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่ว่าหาเทปหมดแล้วก็ เดี๋ยวเราไปจัดการแล้วก็ไปเอากันเลย ไปกัน โอเคครับมาต่อกันเลย เดี๋ยวนะ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงครับทุกคน จะได้นะครับทุกคน ได้ละ เอาละ หวังว่าจะได้นะ ไม่ได้นี่หัวร้อนเลย เพิ่งมาเหรอเนี่ย มาดิ ลับบี้คนนี้พร้อมแล้ว ถ้าเกิดได้นะ แต่ถ้าเกิดลับบี้คนนี้ไม่ ขอบคุณพระเจ้า ลับบี้ทำไมไม่ช่วย ทำไมไม่ช่วยครอบครัว นี่ครับผม สาเหตุทำไมผมถึงไม่ช่วยครอบครัว อู้ลูปี้ลับบี้ escape ending five star สุดยอด ตบมือให้เลยครับ ผมเล่นผ่านแล้ว มาดู achievement กันดีกว่า <gasps> Step 10ต่อ <gasps> Oh my god แต่ว่าผมเดวออ่านเดทุกคนรออยู่ อันนี้ผมไม่รู้ฮักเกตไม่รู้ วูแดดก็ไม่รู้ ส่วน Wet is on the wall นี่ ยิ่งใหญ่เลยครับผม มันเป็นลูกตาแน่นอนผมว่านะ แต่ว่า I N Square มันคืออะไร อันนี้ผมรู้นะ แต่ว่ามันทำยากเกินไปโอ้จริงนะ คือผู้พัฒนาเกมสอนแล้วแหละ ผมจะไปพาทุกคนไปดู achievement ลับ คล้ายๆกับ achievement ที่มีชื่อว่า What Bitty ครับผม ไปดูกัน นี่ครับผมเสกทุกคนมาที่นี่แล้วครับผม
ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมจะมาลองหา Badge กันดูนะครับ หรือว่าเขาที่เขาเรียกว่า achievement กันแหละ มันมี achievement ให้เหยียบ
8 ครั้งนะครับผม
แต่ก่อนไปผมขอลองดูก่อน
ส่วนตรงนี้ครับตอนแรกผมไม่รู้มันต้องให้เทปขึ้นหนึ่งก่อน
ผมจำได้นะ
ตรงนี้ครับผมถึงจะผ่าน
มันมีให้เราเอาน้ำมันด้วยไม่ใช่เหรอ
หลับตาครับทุกคนหลับตานะ หลับตา
สวัสดีครับทักทาย
อ่ะทุกคนไม่หลับตาหรอ
ก่อนไปนี่นี่นี่
ขี้โกงอ่ะ
นี่มานั่นไงเงียบ
นี่เห็นไหมได้เลยครับ แค่เราเหยียบลูกตา 8 ครั้ง
ทุกคนน่าจะจำได้นะ
แล้วนี้จะเป็นเทคนิคสอน้นะครับตรงนี้
ชา จะอยู่ด้านล่างนี้
ไม่แน่ใจว่าเทคนิคสอนหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ น่าจะเป็น ไฟล์ ending มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
โอเค จบแล้ว ก็ สำหรับ
ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ
อันนี้นะครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ทุกคนนะ ก็วันนี้ คุณฮอปครับ คุณนั้นจบแล้ว เดี๋ยวผมจะจบไปด้วยฉากเดิมนะครับก็คือ ภาค2เหมือนเดิมนะครับ ไปกันเลย ฉลองการจบรอบ2หน่อย Wake up ตื่นสิ ตื่นสิ เฮ้ย มาเล่นกันเถอะเอสเตอร์ เสียงเสือเหมือนผมเหมือนอันนี้ผมบอกว่า Mr.Hopp โดนเสือ เหยื่อเป็นเหยื่อเสืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ เอ้ยทุกคนเห็นใช่ไหม มันเป็นตัวเล็กและสามารถจัดการเราได้ น่าจะเป็น chapter หลัง 5 นะน่าจะเป็น chapter 8 chapter 9 chapter 10 นะครับ หรือว่าเป็นบทอื่นเลยครับผม เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูอีกที่หนึ่ง มาดูกันนะ ครับผม
Maybe it means something. Maybe it means you're going crazy. I am not crazy, Molly.
ฉันรู้สึกไม่บ้านะ แกนั่นแหละบ้า ฉันไม่ได้รู้สึกบ้า มาเวลา Mr.hopp Playhouse 2 June 14 2021 Jeez เดี๋ยวผมดูเวลาก่อนนะ วันนี้ที่ผมลงนั่นก็คือวันที่เล่นก็คือวันที่ 29 ครับ วันเดียวกับที่ผมเล่น part 2 3 นะครับผม ส่วน part แรกหายไปไหนไม่รู้ ผมยังไม่ได้ลงมาลงเลย โอ้ขอโทษขอโทษ ต่อ part นี้จะลงวันที่ 22 ต่อจากวันที่ 22 ก็จะเป็น Mr. Hopp Playhouse ภาค 2 ถ้าไม่ใช่ก็คือเกมอื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดผมจะเอามาไว้ล่วงหน้าก่อนนะเกมอื่นนะเผื่อเกม Mr. Hopp ไม่มานะครับ ผมก็จะได้เอาถ้าเกิดไม่มาก็เหมือนเดิมเอานั้นไป แล้วเกิดมาผมจะเอาออกนะครับผมไออันนั้นเปลี่ยนเป็นวันอื่นครับ แล้วก็ให้ Mr. Hopp มาอีกสัปดาห์หนึ่งหรือว่าอีกวันหลังจากวันนั้น <coughs> ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Mr. Hopp Playhouse part 1 และ 2 บอกแกแล้วว่าเกิดแก้แค้น <laughs> ต้องตายเจ้า Mr. Hopp ตายนะครับ แกตาย part หน้าแน่ใช่ครับ จบแล้วครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไอ้ Mr. Hopp บ้า ฉัน Mr. Hopp บอกว่า ฉันจะมาหาเธอ แต่เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะ เหมือนว่าตัวนี้เนี่ยมาครับผมน่าจะถูกส่งมานะครับ ไปกันนะครับผมสำหรับวันนี้จบไปที่ภาพสวยๆนะ บาย อุ๊ย